ครับผมสวัสดีครับ ตัวนี้ Honda CRF ปี 2014 ครับ ของแต่ง ท่วมคันครับ ของแท้ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ไมล์อยู่ที่ 36,000 นะครับ รายละเอียดของแต่งเดี๋ยว ผมลงไว้ใน Facebook แล้วกันครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาทางแชทได้ครับ ในเพจ Camaro Chiangmai ครับ CAMARO แล้วก็เชียงใหม่ภาษาอังกฤษนะครับ ครับผม